สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังตลาดปิดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 กับดิฉันสิริวัฒนารามพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ SET Index แกว่งตัวในกรอบแคบๆ เนื่องจากขาดปัจจัยใหม่กระตุ้น ขณะที่นักลงทุนติดตามการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของทั่วโลกที่มีผู้ติดเชื้อใหม่รายวันทะลุ 1.4 แสนคน 2 วันติด สร้างความกังวลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังการทยอยคลายล็อกดาวน์ ด้านแรงซื้อต่างชาติก็แผ่วลงอย่างน่าใจหาย วันนี้นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิ 4.46 พันล้านบาทเช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ 1,370.42 จุด ลดลง 2.56 จุด หรือ 0.19% มูลค่าการซื้อขาย 26,451.64 ล้านบาท ส่วนรายการของร้อนหุ้นอินไซด์ขอนำเสนอหุ้นในกลุ่ม Bank และ Non-Bank ที่มีแรงกระเพื่อมจากประเด็นข่าวที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเตรียมจะออกมาตรการด้านการเงินเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 เฟสใหม่จะเริ่มตั้งแต่เดือน 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม 63 หลังธปท.ได้มีการออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ ซึ่งในปัจจุบันใกล้จะครบกำหนดแล้ว และเริ่มมีการพูดคุยในตลาดต่อว่าจะมีการต่ออายุมาตรการต่างๆเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตามภาครัฐยังไม่ได้มีการประกาศต่ออายุ ยังต้องรอความชัดเจนและการประกาศอย่างเป็นทางการก่อนค่ะ ทั้งนี้รายละเอียดและมาตรการเฟสใหม่ประกอบด้วย 1 บัตรเครดิตลดดอกเบี้ยเหลือ 16% ต่อปีจาก 18% ต่อปี ถ้าแปลงเป็นเทอมโลนลดดอกเบี้ยเหลือ 12% ต่อปี 2 บัตรกดเงินสดลดดอกเบี้ยเหลือ 26% ต่อปีจาก 28% ต่อปี 3 สินเชื่อส่วนบุคคลลดดอกเบี้ยเหลือ 25% ต่อปีจาก 28% ต่อปี กรณีเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจและ Non-Bank ลดดอกเบี้ยเหลือ 22% ต่อปีจาก 28% ต่อปี 4 สินเชื่อจำนำรถยนต์ทะเบียนรถลดดอกเบี้ยเหลือ 24% ต่อปีจาก 28% ต่อปี 5 สินเชื่อเช่าซื้อลดดอกเบี้ยลงเหลือ 1% จากสัญญาเช่าซื้อเดิม 6 สินเชื่อบ้านพักจ่ายเงินต้น 3 เดือน ปรับโครงสร้างหนี้เพื่อลดค่างวดและขยายเวลาชำระหนี้ได้ ด้านโบรกเกอร์ให้ความเห็นต่อข่าวดังกล่าว เริ่มที่บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยระบุว่าบ่ายนี้จับตากลุ่ม Non-Bank เผชิญกับ Policy Risk โดยเบื้องต้นค่ะมีมุมมองเป็นลบต่อกลุ่ม โดยผลกระทบต่อ Tisco KKP สูงสุดในระดับที่ 20% กรณีปรับลด 1% F rate ในขณะที่ KTC EON ค่ะใกล้กับที่ประเมินก่อนหน้านี้คือ 6-8% ของการปรับลดดอกเบี้ย 2% ส่วน MTC ผลกระทบจำกัด เบื้องต้นแนะนำนักลงทุนแถลงอย่างเป็นทางการในบ่ายวันนี้ ซึ่งหากออกมาเป็นแบบที่ประเมินไว้แนะนำ Buy on Dip หุ้น KTC ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์นมราพัฒนสินหุ้นไฟแนนซิ่งคาดธปท.แถลงมาตรการช่วยเหลือ 22-23 มิถุนายนนี้ เบื้องต้นบัตรเครดิตลดดอกเบี้ย 2% บัตรกดเงินสดลด 2% สินเชื่อบุคคลลด 3% จำนำทะเบียนรถลด 4% เช่าซื้อลด 1% กลุ่มรับผลกระทบสูงคือ KTC และ EON และเพราะคิดว่าดอกเบี้ยตามเกณฑ์สูงสุดกลยุทธ์ราคาตอบรับไปมากรอยอดซื้อ KTC จุดระมัดระวังก็คือหลุด 30 บาทค่ะส่วนสวัสดิ์ทิสโก้และก็ KKP ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ก็มองสินเชื่อบัตรเครดิตของธนาคารกระทบเล็กน้อยโดยส่งผลกระทบต่อเบ K-Bank SCB KTB ยกเว้นเบค่ะที่ธนาคารอื่นในไทยเนี่ยได้รับผลกระทบที่ต่ำส่วน K-Bank เนี่ยเป็นธนาคารที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูงแต่สัดส่วนสินเชื่อบัตรเครดิตคิดเป็นแค่ 4% ของสินเชื่อรวมและธนาคารส่วนใหญ่ไม่ได้มีการแยกข้อมูลสินเชื่อส่วนบุคคลและสินเชื่อบัตรเครดิตสำหรับรายย่อยลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ได้มีการใช้แบบเดือนต่อเดือนโดยมีเพียง 20% ถึง 40% เท่านั้นที่ได้รับผลกระทบในส่วนนี้เทียบกับกลุ่มการเงินที่ 70% ของพอร์ตและเน้นให้บริการในกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้สูงเป็นหลักค่ะด้านสินเชื่อส่วนบุคคลกระทบน้อยส่งผลต่อ B และ KTB เพราะส่วนใหญ่ธนาคารใหญ่มีสัดส่วนสินเชื่อกลุ่มนี้ต่ำและดอกเบี้ยในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ต่ำกว่าเกณฑ์อยู่แล้วเช่น SCB มีอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยที่ 21% ในกลุ่มสินค้าสินเชื่อรายย่อย สินเชื่อแบบ Auto Cash กระทบน้อยค่ะส่งผลกระทบต่อ KKP และ TMB เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยของ Auto Cash ต่ำกว่าเกณฑ์อยู่แล้วสำหรับรถที่อายุต่ำกว่า 10 ปีอยู่ที่ 10-20% คาดส่งผลกระทบต่อ KKP มากที่สุดสินเชื่อบ้านและรถยนต์ได้รับผลกระทบสูงส่งผลกระทบต่อ KKP B TMB SCB เนื่องจาก 1. สินเชื่อในกลุ่มนี้จะได้รับผลกระทบสูงจาก BOT ที่ปลดล็อกจำนวนคนที่ขอมารับการปรับโครงสร้างนอกจากนี้ยังมีการขอให้ธนาคารที่ทำเช่าซื้อลดดอกเบี้ยให้สินเชื่อกลุ่มปรับโครงสร้างราว 2% ส่งผลกระทบต่อโดยตรงของ KKP และ 2 สินเชื่อรายย่อยเข้าร่วมโครงการนี้กว่า 79% ทำให้เราคาดว่านโยบายในส่วนนี้จะส่งผลกระทบสูงโดยรวมข่าวนี้ก็เป็นปัจจัยลบต่อกลุ่มธนาคารเว้นแต่ BBL ค่ะที่มีสัดส่วนสินเชื่อในส่วนนี้ต่ำแนะนำให้ซื้อ BBL โดยมีมูลค่าเหมาะสม 154 บาทบริษัทหลักทรัพย์ไอราก็ระบุว่ามีมุมมองเชิงลบต่อหุ้นในกลุ่ม Non-Bank หลังธปท.ออกมาปรับลดเพดานอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบัตรเครดิตลงจาก 18% เป็น 16% และลดเพดานอัตราดอกเบี้ยสำหรับบัตรกดเงินสดจาก 28% เป็น 26% สินเชื่อ Installment Loan ลดลงเป็น 28% จากเป็น 25% ค่ะและสินเชื่อจำนำรถทะเบียนรถ 28% เป็น 24% คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ช่วงกรกฎาคมถึงธันวาคมปี 63 มองว่าเป็นปัจจัยลบกดดันผลประกอบการของหุ้นตัวใหม่เช่น Non-Bank อย่าง KTC EON Amana สวัสด์และ BFIT ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ Trinity ก็มองว่าเป็นรายละเอียดสุดท้ายจะต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการจากธปท.อีกทีหนึ่งแต่ว่าหากมีการประกาศออกมาเป็นไปตามรายละเอียดข้างต้นจริงประเมินว่าผลกระทบเชิงลบต่อธุรกิจบัตรเครดิตและเช่าซื้อส่วนธุรกิจจำนำทะเบียนและธนาคารขนาดใหญ่ก็กระทบเพียงเล็กน้อยค่ะทั้งนี้คาดว่ามาตรการข้างต้นจะกระทบต่อธุรกิจบัตรเครดิตเช่น AEON และ KTC ค่อนข้างมากเนื่องจากดอกเบี้ยบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดที่ลดต่ำกว่ายิวเฉลี่ยของธุรกิจในปัจจุบันซึ่งจะทำให้ภาพรวมของยิวของบริษัทปรับตัวลดลงเช่นเดียวกับบริษัทที่ดำเนินธุรกิจสินเช่าซื้ออย่างเช่น TK S11 และ Amana แม้จะเป็นธุรกิจจำนำทะเบียนแต่ใช้สัญญาเช่าซื้อที่อาจถูกกำหนดให้ลดดอกเบี้ยลงจากสัญญาเช่าซื้อเดิมซึ่งทำให้ยิวโดยรวมของบริษัทลดลงด้วยเช่นกันในส่วนของบริษัทที่ดำเนินธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนเช่นสวัสดิ์และ MTC ซึ่งในปัจจุบันมียิวเฉลี่ยอยู่ราวๆ 21-23% นั้นคงเป็นระดับที่ต่ำกว่าดอกเบี้ยที่ประกาศออกมาจึงคาดว่าจะได้รับผลกระทบไม่มากนักค่ะสำหรับกลุ่มธนาคารก็ถือว่าได้รับผลกระทบที่แตกต่างกันโดยในส่วนของธนาคารส่วนใหญ่ประเมินว่าผลกระทบจากดอกเบี้ยบัตรเครดิตจะคิดเป็นผลกระทบโดยรวมไม่มากเนื่องจากธนาคารส่วนใหญ่มีสัดส่วนสินเชื่อบัตรเครดิตเปรียบเทียบกับสินเชื่อค่อนข้างต่ำแต่การลดดอกเบี้ยสินเชื่อเช่าซื้อลง 1% จากสัญญาเช่าซื้อเดิมจะเป็นปัจจัยลบที่ต่อธนาคารที่มีสัดส่วนสินเชื่อเช่าซื้อค่อนข้างมากเช่นทิสโก้และ KKP ค่ะนอกจากนี้มาตรการใหม่ของธปท.ที่จะลดดอกเบี้ยอาจกระทบต่อกำไรของกลุ่มธุรกิจบัตรเครดิตและเช่าซื้อและอาจกระทบต่อกลุ่มจำนำทะเบียนบ้างซึ่งเป็นปัจจัยกดดันเพิ่มเติมจากเดิมที่เป็นปัจจัยกดดันด้านคุณภาพหนี้อยู่แล้วดังนั้นในเชิงเปรียบเทียบจึงมองธุรกิจ AMC ยังน่าสนใจกว่าธุรกิจการเงินอื่นโดย JMT ราคาเป้าหมาย 23 บาทเป็น top pick ของกลุ่มค่ะบริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers มองว่าถ้ามีเกณฑ์ใหม่ออกมาดังกล่าวข้างต้นจริงและธนาคารไฟแนนซ์ต้องลดดอกเบี้ยปรับเงินกู้ลงและขยายเวลาการชำระคืนหนี้อีกระลอกทำให้สเปรดแคบลงแม้ว่าธนาคารจะได้รับการชดเชยจากต้นทุนที่ลดลงจากการนำส่งเงินเข้ากองทุนฟื้นฟูต่ำลงเป็น 0.23% ของเงินฝากจากเดิม 0.46% เริ่มตั้งแต่ 1 มกราคมปี 63 แต่คาดว่าจะไม่สามารถชดเชยได้ทั้งหมดค่ะธนาคารที่มีสินเชื่อรายย่อยเป็นสัดส่วนที่สูงจะถูกกระทบมากกว่า ทั้งนี้ทิสโก้มีสัดส่วนสินเชื่อลูกค้ารายย่อย 79% ของทั้งหมด KKP 61% TMB 56% B 49% SCB 48% ส่วน AEON และ KTC จะได้รับผลกระทบจากการลดอัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตลง 2% แต่บางส่วนได้รับการชดเชยจากวงเงินปล่อยสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นสำหรับ MTC และสวัสดิ์คาดว่าจะได้รับผลกระทบจำกัดเพราะปัจจุบันคิดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำต่ำกว่าเพดานอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อรายใหม่ที่คาดว่าจะเป็น 24% อยู่แล้วในเชิงของกลยุทธ์แนะนำซื้อ MTC ฝ่ายวิจัย DBS ก็ให้ราคาพื้นฐานที่ 58 บาทค่ะ ทั้งนี้ต้องติดตามรายละเอียดเรื่องมาตรการและผลกระทบอีกครั้ง เมื่อธปท.มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งคาดว่าจะเป็นผลเร็วๆนี้ค่ะและนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com และยังสามารถติดตามไปที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกา วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ